สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ tarot card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวททารอตเพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีพฤษภ Taurus ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 เมษายน ถึง 20 พฤษภาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ไพ่ที่ได้ The Fool The Emperor The Hermit 4 ไม้เท้า 2 ดาบ 7 ไม้เท้า 7 ดาบ 4 เหรียญ ราชินีถือดาบ 5 เหรียญ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่จะต้องทำอะไรลุยๆ เพราะอาจจะนิสัยโดยพื้นเป็นคนที่ อาจจะแบบ รักความสะดวกสบาย หรืออาจจะไม่ค่อยอยากจะทำอะไรที่ ไปบู๊ไปบุ๋นหรือไปเดินทางไกลๆ หรือจะต้องไปลุยอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่จะต้องมีการขยับเนื้อขยับตัว มีการทำนู่นทำนี่ ทำแล้วก็ค่อนข้างที่จะดีจะประสบผลสำเร็จดี แม้จะมีจังหวะบ้างที่มีคนขัดแข้งขัดขาหรือมาแข่งขันด้วย แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอุปสรรค แล้วก็บางอย่างที่จะต้องตัดสินใจเองทำเองก็ล้วนแต่ จะสร้างความ มีชัยชนะหรือประสบผลสำเร็จดี การเรียนการศึกษา อาจจะมีการออกค่าย ทำกิจกรรมข้างนอก หรือมีการฝึกงานฝึกลงปฏิบัติ ลงวอร์ด ลงแปลง หรืออาจจะ ไปฝึกเรียนรู้ประสบการณ์ หรือไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ หรืออาจจะมีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หรือเปรียบเทียบ ในเรื่องของวิชาการเรียนการฝึกหัดต่างๆ อาจจะเป็นช่วงที่จะต้องพยายามขวนขวายศึกษาหาความรู้ค่อนข้างที่จะเยอะ สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้อง หรืออาจจะเรียนหรือศึกษาอยู่ณปัจจุบันและจะเลือกเรียนหรือศึกษาในอนาคต ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ ศิลปศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ สารสนเทศ ระบบสารสนเทศ ไอที เทคโนโลยีสารสนเทศ หรืออาจจะเป็นมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ หรือการบริหารการจัดการ วิทยาการจัดการ บริหารธุรกิจและการบัญชี หรืออาจจะเกี่ยวกับ การปกครอง การงานอาชีพ งานก็อาจจะดูดี ดูมีศักดิ์ศรี ดูมีอำนาจวาสนา แต่ก็ค่อนข้างที่จะต้องมีการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว หรือทำงานแบบมีความเด็ดเดี่ยว หรืออาจจะต้องรับผิดชอบด้วยตัวเอง หรืออาจจะเป็นงานที่มีคู่แข่งขันสูง หรืออาจจะค่อนข้างมีความกดดัน หรือค่อนข้างจะมีความ เสี่ยงบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ก็อาจจะดูดีดูมีปัญหาไม่ได้เยอะประสบความสำเร็จซะส่วนใหญ่ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของ IT โซเชียลเข้ามาเกี่ยวข้อง หรืออาจจะเป็นงานที่จะต้องมีในเรื่องของ IT ในเรื่องของ อินเทอร์เน็ต หรือความทันสมัยเข้ามาเกี่ยวข้อง การงานอาชีพ ที่เกี่ยวข้องเลือกจะทำอยู่ณปัจจุบันเลือกจะเลือกทำในอนาคต นักการตลาด นักการขาย นักเปรียบเทียบข้อมูล หรืออาจจะเป็นนัก present หรือติดต่อกับลูกค้า หรือติดตามลูกค้า หรืออาจจะเป็น นักวิชาการ นักวางแผน หรืออาจจะเป็น พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ contact กับลูกค้า โดยทางโซเชียล ไอที หรือจะเป็นเกี่ยวกับนักเทคนิคคอยแก้ปัญหา คอยประสานงาน หรืออาจจะเป็นช่าง เป็นวิศวกรที่ ทำเฉพาะทางพวกประเภทสำรวจทรัพยากร หรือนักสำรวจทรัพยากร หรือธรรมชาติ ก๊าซ น้ำมัน ปิโตรเคมี การเงิน เงินรายได้รายรับ ส่วนใหญ่ก็จะได้รับประจำเป็นเงินประจำเป็นรายได้ประจำ ก็ ค่อนข้างจะอยู่แบบสะดวกสบายไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรในเรื่องของการเงิน ในส่วนของโชคลาภไม่มีโชคจากการเสี่ยงไม่มีโชคจากการลงทุนไม่ควรจะเสี่ยงโชคไม่ควรจะลงทุน แล้วก็ระมัดระวังให้ดีอาจจะ มีคนมาหยิบยืมเงินหรืออาจจะมีคนมาขอกู้แล้วว่าจะให้ดอกดี ไม่ควรจะปล่อยกู้ไม่ควรจะให้ใครยืมเงินในช่วงนี้ เพราะอาจจะไม่ได้เงินคืนแล้วก็สร้างปัญหาตามมาด้วย หรืออาจจะมีใครมาขอความช่วยเหลือ อาจจะช่วยได้บ้างแต่ว่าอย่าได้ช่วยเต็มที่เพราะอาจจะมีปัญหาตามมาเช่นกัน อาจจะต้องดูหลักการเหตุผลซะหน่อยว่าควรที่จะช่วยไหมหรือถ้าช่วยแล้วจะต้องช่วยแบบไหนช่วยยังไงไม่ให้เดือดร้อนตัวเอง สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการไม่ระบายความในใจ หรืออาจจะมีปัญหาอะไรที่คับข้องใจแล้วไม่ซักถาม หรือไม่สอบถามหรืออาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะมีความหวาดระแวง หรือไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจใครก็ได้ อาจจะ ทำให้เกิด สุขภาพจิตเสียแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่เสียตามมาด้วย ควรจะต้องปล่อยวางบ้าง ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ควรจะปรึกษาผู้รู้ ในส่วนของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอุบัติเหตุใหญ่อุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มีแต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก คนโสด ก็ ช่วงนี้อาจจะต้องอยู่กับตัวเองไปก่อนบางทีก็มีความวุ่นวายยุ่งเหยิงในเรื่องของการเรียนการงาน อาจจะมีแรงกดดันแรงบีบคั้นค่อนข้างที่จะสูง ในสังคมที่อยู่อาจจะมีผู้คนที่แข่งขันกัน หรืออาจจะค่อนข้างที่ภาวะเศรษฐกิจสังคมค่อนข้างที่จะไม่ดี หรืออาจจะอยู่ในสถานที่ที่ค่อนข้างมีความเจริญมาก ก็เลยอาจจะต้องต่างคนต่างดิ้นรนช่วงนี้ก็โสดไปก่อนยังไม่เจอใคร ในส่วนของคนที่ไม่โสด ก็อาจจะยังมีปัญหาบ้างในเรื่องของการเงินการเรียนการงานหรือการเปิดเผยตัว อาจจะยังไม่ค่อยเชื่อใจกันยังไม่แสดงความจริงใจสักเท่าไหร่ ยังปกปิดในเรื่องของหลายๆเรื่องค่อนข้างที่จะเยอะ อาจจะใส่หน้ากากเข้าหากัน ยังไม่ได้เปิดเผยตัวที่แท้จริงสักเท่าไหร่อาจจะต้องมีการพูดคุยกันเยอะๆแล้วก็ศึกษาเรียนรู้กันค่อนข้างที่จะต้องเยอะแล้วก็ต้องใช้เวลาด้วย